ติดตามชีวิตสองสาวคู่ซี้พังแสนรู้และพังยุ้ยวันนี้สองสาวกำลังขมักเขม้นในการกินหญ้าบริเวณสะพานโรงช้างต้นน้องยุ้ยสายลุยก็เดินหาหญ้ากินไปเรื่อยๆส่วนน้องมี่ยืนกินใกล้ๆพี่ควานที่นอนรอลูกสาวใต้สะพาน พอบ่ายๆพี่ควานก็จะให้น้องๆเดินตามห้วยไปเรื่อยๆไปขึ้นฝั่งโชว์ตัวที่ลานชมช้างหลังลานแสดงเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ขอขอบคุณคลิปจากเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยด้วยนะคะที่อัปเดตความคืบหน้าของพังแสนรู้และพังยุ้ยให้ FC ได้ชมกันค่ะ
มาเยอะค่ะ สวัสดีค่ะ สงสัยจะอร่อยจริงๆ หญ้ามุมนี้ ดูแค่ก้นก็รู้ว่าใครนะคะ แฟนคลับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังยืนท้าแดดนะคะ อยู่ที่บน สะพานค่ะ หน้าโรงช้างต้น นี่มีคนจำได้นะคะ ใครจะจับไม่ได้ก้น สะบึมขนาดนี้ ตอนแรกกินอยู่ด้วยกันดีๆนะ เปิดไลฟ์มาได้แป๊บเดียว สาวยุ้ยเริ่มบุกอีกแล้ว แต่ก็โล่งตาไปเยอะนะคะ ตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาที่มาดู ไปถึงแอดเองนะ ที่มาดู ยังรกกว่านี้ ตอนนี้เริ่มเตียนแล้วค่ะ ทำหน้าที่เป็นชาวสวนที่ดี เป็น ผู้ดูแลนะคะ ความเรียบร้อยหน้าโรงช้างต้น <laughs> อันไหนไปดูหน้ากันบ้าง ยุ้ย ยุ้ยชอบกินอะไรที่สุด กำลังเด็ดอยู่ ไมยราบ ไมยราบใหญ่นะคะ ไมยราบยักษ์ก็ได้ เป็นหญ้า พุ่ม เป็นพืชไม้พุ่มนะคะ แล้วก็มีใบ เป็นแฉกๆ คล้ายๆไมยราบเล็กเลยค่ะ แต่ว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นมา ลำต้นนะคะ ก็จะมีหนาม ไปละ เอาวันนี้ยุ้ยไม่บุกค่ะ วันดัมมี่บุกนะคะ ดัมมี่หรือว่าแสนรู้นะคะ ขึ้นเนินไปแล้วค่ะ จะไปไหนต่อ นักสำรวจ อ้วนจริงๆ อ้วนจริงไม่ติงนาง ดูสิ ขอเสียงหน่อย <laughs> ไม่มีเวลาออกเสียงเลยค่ะในช่วงที่ช้างเขากินเนี่ยหลายๆครั้งนะคะเวลาที่เราขอเสียงเขาแต่ว่าในขณะที่อาหารเต็มปากเขาไม่สามารถเปล่งเสียงได้เลยนะคะตอนนี้ก็จริงจังกับการกินก็จะเงียบหน่อยนะคะเป็นเสียงการกินหญ้า นี่ฟังเสียงการเด็ดหญ้ากินหญ้าไปก่อนนะคะ ที่นี่สบายหญ้าสดใหม่จริงๆอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะแต่ว่า ก็ฟ้าฝนเป็นใจค่ะฝนตก เรื่อยๆนะคะเป็นผลให้ พืชหญ้าต่างๆที่อยู่บริเวณศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยก็เขียวขจีขึ้นมานะคะก็ทำให้มีอาหารให้กับสองสาวอย่างต่อเนื่องเอาไปละ มีนำหน้าไปได้นิดเดียวยุ้ยก็ต้อง แซงนะคะเสียชื่อสาวนักลุย หายเข้าไปในพุ่มหญ้าไปแล้ว สองสาวดาวยั่ว วันนี้มายั่วแบบ โชว์ช่วงก้นนะคะก้นอันแต่งตึง ใช่ค่ะพามาดูก้นเห็นข้างๆบ้างนะคะ เพราะว่าเขาหันหน้าสู้อาหารสุดฤทธิ์เลย หันหน้ามาแล้ว อันนี้ก็กินเถาหญ้า ก็เป็นการมาสังเกตพฤติกรรมการกินของเขานะคะว่าเขาชอบพืชชนิดไหนบ้างช้างแต่ละเชือกเขามีของโปรด หรือของที่มักจะกินไม่เหมือนกัน ถ้ามีเวลานะคะมานั่งดูแบบนี้ก็เพลินไปอีกแบบค่ะหมดเป็นครึ่งวันบางทีเราก็ยัง ไม่รู้ตัว หลายวันผ่านมานะคะเราก็ ไปร่วมฉลองเทศกาลสงกรานต์กับขบวนนะคะกลองยาววันนี้เรากลับมาทักทายสาวๆกันบ้าง <laughs> ตอนนี้ก็คงจะเห็นแค่แสนรู้นะคะเพราะว่ายุ้ยก็คือ แฝงตัวอยู่ในพุ่มหญ้ามุมประจำ อีกเช่นเคย เอาละ แสนรู้ตื่นตัวค่ะได้ยินเสียง สิ่งมีชีวิตที่เล็กกว่านะคะนั่นคือสุนัขค่ะเห่าเห่าอะไรสักอย่างอยู่ไม่ไกล พี่โอ๊ตบอกมาแหมเมาะ <laughs> นี่พี่โอ๊ตชิลสุดก็ว่าทำไมสาวๆไปออกันอยู่ตรงนั้น มีคนนอนห้อยเปอยู่ข้างล่างนี่เองอ๋อ เรามาปิดท้ายกันได้สมดั่งใจนะคะบอกว่าจะมาปิดไงเพราะตอนแรกอะไม่เห็นหน้าเห็นแต่ก้นตอนนี้ก็ยังเห็นแต่ก้น แต่อย่างน้อยก็ออกมาข้างนอกแล้ว เดี๋ยวไปดูหัวก่อน ที่จริงส่วนตัวเป็นคนชอบ หัวช้างนะเขา มีความมนๆน่ารักดี เขาจะตกใจเราไหมอะ ยุ้ยเธอ กลัวดำขนาดนี้เลยเหรอ เธอต้องพอกดินพอกหญ้าขนาดนี้เลยเห็นหน้ายุ้ยกันแล้วนะคะวันนี้โอ้ ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ส่วนดัมมี่ ไม่เอียงบ้างเหรอลูก พ่อโอ๊ตน่าจะมีขนมให้หรือเปล่า อย่าแอบดูแล้วนะแล้วใส่กระโปรงมายุ้ย <laughs> เดี๋ยว สวัสดี ดูความหัว ฮะ อ๋อเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรเรามีซีเมนต์หลายชั้นเราถือว่า พี่โอ๊ตของเสื่อมไหมเนี่ย ใครมาไม่ทันตอนช่วงต้นที่เรามาดูสองสาวนะคะเรามาปิดท้ายให้แล้ว ได้เห็นหน้าสมใจเห็นแต่ก้นมานะคะตอนนี้เห็นหน้าแล้ว อิ่มแล้วสิ กินกันจนอิ่มแล้วสิ สักหนึ่งกำ ยุ้ยน่าจะขี้ร้อนนะคะ นี่ <laughs> เข้าตาเพื่อนแล้วมั้ง ทำไมอ้วนบอกหน่อยโอ้โห ภาพมันฟ้องนะคะเอ๊ะแต่เห็นได้ชัดว่าน้องเขาไม่ตื่นตกใจกับเสียง ยานพาหนะแล้วไม่ว่าจะเป็นรถรางรถยนต์ต่างๆขับผ่านเฉียดหูขนาดนี้ยังนิ่งเลย ลีลาสเต็ปการโยนทรายโยนหญ้าขึ้นหลังนะคะแหมมันช่าง สวยงามนี่ ถูกใจทำอะไรก็ดีไปหมดนะคะ คนมันสวย โอ้ยโอ้ย ดู <laughs> เอ็นดู ยุ้ยสะบัดไม่หยุดเลยขนฝุ่นหญ้าเข้าตาเพื่อนอะดูสิ เอาทาแป้งให้แอดเฟิร์นด้วยเอาพอดีทากันแดดมาแล้วนะคะไม่ต้องเผื่อนะคะไม่ต้องเผื่อ เกรงว่าจะได้อาบน้ำอีกรอบ ไปอีกแล้วเหรอ สงสัยยุ้ยประทินผิวรอนะคะเข้าห้องหอ กับใครอะไรยังไงนะคะ เต้าข่าวขึ้นมาอีกแล้ว นี่ยุ้ย <laughs> ชอบ เข้าสู่โหมดของการกิน วนลูปนะคะ ชีวิตช้างก็เท่านี้ค่ะ กินพักกินพักนะคะ ไม่ใช่ว่ากินไม่พักเลยมีบ้างในช่วงของการย่อย จะให้กินทั้งวันได้ยังไงนะคะ เขาก็มีการคลายความเบื่อ ด้วยการ เล่นกับเพื่อนเล่นน้ำเล่นทรายนะคะ ผ่อนคลายตามแบบฉบับของช้าง ก็ไปที่มุมเดิม อันนี้เป็นมุมของแสนรู้ที่ไปในตอนแรก ในส่วนของ เจ้าที่เก่า ไม่ไปไหนเลยเหรอ แสนรู้ ยืนเป็นเพื่อนพ่อค่ะ กลัวพ่อง่อมค่ะ <laughs> ตัวติดสุด ยุ้ยเต็มที่กับชีวิตนะคะ ส่วนแสนรู้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย <laughs> แบบ safe safe นะคะ มาไม่ทันตอนเขาเล่นน้ำเสียดาย มิมี่กับยุยี่ร้อนไหมแน่นอนร้อนมากนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มเล่นดิน แต่ว่ายุ้ยเนี่ยเล่นเยอะกว่า ดูแสนรู้เขาไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ แต่ว่าคืออาศัยอยู่ใต้เงาของสะพาน <laughs> ก็คงอารมณ์ขวัญฟ้าหน้าดำนะคะ ดำครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ปกติก็ดำอยู่แล้ว แต่จริงๆผิวสวยของช้างคือผิวดำนะคะ ผิวที่แท้จริงคือสีดำ สีดำเทาๆ ผิวสวยต้องดำเทานะคะ ไม่ใช่สีขาว ก้นยุยยุยเองค่ะ ก้นยุยของยุยเองค่ะ แล้วก็มีนะคะ บาน่าที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ เนี่ยค่ะ กินได้ ทุกที่จริงๆ เอาแต่ในช่วงของฤดูร้อนนะคะหญ้าบาน่าที่เกิดขึ้นธรรมชาติตามธรรมชาติข้างทางเนี่ย มันมักจะยืนต้นแล้วก็สูงจนแก่ ไม่เหมาะกับการกินใบหรือต้นนะคะ แต่ช้างก็จะรู้ดีว่าอะไรที่อร่อยในช่วงนั้น นั่นก็คือรากของมันเอง ช้างก็จะมีวิธีการในการดึงขุด ถอนขึ้นมา เพื่อที่จะกินรากของต้นหญ้าบาน่าแก่นั่นเอง น่าจะเป็น รสชาติที่มันนะคะ อุดมไปด้วยสารอาหาร คือกินได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะต้นอ่อนต้นแก่ แต่ว่าถ้าจะให้ลำต้นต้องเป็นหญ้าที่ไม่แก่หรือว่าไม่อ่อนจนเกินไป
เสียงกัน บนบนบน บน
<laughs> เอากล้วยไปแบ่งพ่อเหรอ
นี่ นี่บน กล้วยกล้วย
ยุ้ยไม่อยากกินกล้วยเหรอ
กล้วยไม่พอกิน
กล้วยไม่พอกินนะ
มีนิดเดียวเหรอ
แผงกล้ามเนื้อโอ้โหคล้ายๆกับสาธิตเลยอะ
แต่ดูเขาผอมกว่ายุ้ยนะ
เต็ม ไฮ ยุ้ย เดี๋ยวเราจะต้องไปแล้วนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวแอดจะต้องขอตัว ไปปฏิบัติหน้าที่อื่นๆนะคะ หวังว่าทุกท่านก็จะอิ่มเอมเปรมปรีไปกับเราเช่นกัน ขอให้วันทำงานของทุกท่านราบรื่น หลายท่านอาจจะไม่ได้หยุดงานก็สู้กันต่อไปนะคะ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป <laughs> เหมือนกับน้องยุ้ยที่ตั้งใจตัดหญ้านะคะ หน้าโรงช้างต้นทำคะแนนสุดฤทธิ์นะคะ ไม่หยุดไม่หย่อน สู้แดด เพราะว่าพอกครีมกันแดดตามธรรมชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำหน้าที่ตัดหญ้าอย่างขมักเขม้นค่ะ